สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับเด่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเปิดตลาดที่ วังหลัง ซึ่งวันนี้เรานัดกับ นางฟิล์มอีกแล้วค่ะทุกคน บอกว่าแบบ อยากมาก็เลยแบบอ่ะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดตลาดไปดูกันว่าวังหลังเขามีอะไรเด็ดอะไรดีทำไมนางฟิล์มอ่ะนางถึงชอบมาวังหลัง แล้วทำไมกระเทยถึงชอบมาวังหลังกันเอ๊ะ หรือว่ามีอะไรดีนะ เจอตัวมันแล้วนะคะทุกคน เจอตัวมันแล้วค่ะ เจอตัวมันแล้วค่ะทุกค น
Welcome to วังหลังค่ะ
เจอตัวมันแล้วค่ะน้องฟิล์มแล้วนี่มากับใครอ่ะวาเลนไทน์มาพาผัวมาด้วยเหรอ
Confirm ครับพี่ หัวสาวค่ะ
โอ้ยเป็นเสื้อคู่เหรอ
แม่นี่ อันนี้เป็นเสื้อของแบรนด์ วาลุกะ วาลูก้าค่ะ เป็นแบรนด์ที่พวกหนูกำลังจะทำนะคะ
เอ
ฝาก present ด้วยนะวันนี้ขายของ
อ อ่ะโอเควันนี้เราจะไปไหนกันคะน้องฟิล์ม
วันนี้ฟิล์มและพี่เด่นนะคะ ก็ตามเคยจะพามากินอาหารที่
วังหลัง
วังหลัง
เราจะไป ชิมช็อปใช้แล้ววันนี้จะพาไปแบบ secret กระเทยด้วยเหรอ
คือเผ็ดกระเทยคือยังไงล่ะแม่
ไปซื้อยาไง
จริงเหรอเขาบอกว่ายาที่เนี่ยแอนโดฟัวของแท้เวอร์
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
มาค่ะ
เฮ้ยแล้วชีก็กินแล้วนะล่าสุด อุ้ย ร้านแรกที่เรามากินเป็นลูกชิ้นปลาในตำนานเหรอ
ใช่ค่ะ ดูมาค่ะ
แบบสับนะทุกคนจริงๆ
ระดับคุณเด่นระดานะคะ มาถึงที่งั้นก็ต้องจัดไปเลยแม่ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง โอ้ โอ้ นี่เขาชื่ออะไรนะอรไทยซูชิวังหลังนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้พี่เด่นจะหมดไป กี่แสนนะคะ แม่ทุกอย่างอย่างละหนึ่งเลยอ่ะแต่เขาดื้อมากเลยนะดูดิ จากความหลายหน้าแล้วก็ราคาที่ถูกมาก แต่ตอนนี้เขาก็แบบดีมากเลยนะแม่ดูความทำความสะอาดอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ฟิล์ม
ว่าไงแม่
ว่าไปที่นี่คือแบบของกินเยอะมากกรุบอยู่เนาะ
เป็นแบบว่าความสุขของคนที่ชอบกินต้องมาที่นี่เลย
จริงแล้วของกินอ่ะก็คือถูกมาก แต่แบบซอยไปก็จะแบบ
ถูกจริงนะ
เล็กมากนะอ๋อแล้วก็จะมี
แม่นี่ทำ
น้องฟิล์มเขาจะมีร้านอะไรนะน้ำปลาหวานของน้องฟิล์มด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วตอนเดี๋ยวตอนนี้หนูจะพาไปกิน ร้านอาหารที่เป็นติดริมน้ำนะคะซึ่งหนูชอบกินสุกี้ที่นี่มากเดี๋ยวพาไปกิน
หรอมันอร่อยเวอร์เลยเหรอ
นี่ค่ะชื่อร้านข้าวด้งหมูแดงเตาถ่าน
โอ้ยอยากก
จดเลิย
น
และก็ถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่า จะไปซื้อกล่องที่สองไหม
ขออนุญาตทวนรายการนะครับ มีข้าวไข่ยูยี่หมูกรอบนะครับสุกี้โบราณหมูหมักแห้งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงเป็นสุกี้โบราณหมูหมักแห้งนะครับตลาดน้อยนะครับ แล้วก็เป็นเป๊ปซี่เหยือกน้ำแข็งแก้วครับ
โอ้พนักงานน่ารักมากพนักงาน
รออาหารสักครู่ครับ
ดูออก แผนกล้อง
อืม ดี
ยังไงล่ะแม่
ทูน่าชูใจว่ะ
ไป โอ้โหทูน่าชิ้นใหญ่มาก
อันนี้ไข่
แม่ทูน่าชิ้นใหญ่กว่าจมูกแม่อีก เอาจริง ทูน่าชิ้นใหญ่กว่าจมูก
พี่น้อง เอาไหม
ไม่แม่ไม่ค่อย
ไข่ หล่อนกินไข่ได้
ตามมาค่ะลองชิมดูหนึ่งอย่าง นี่นะคะตัวนี้เป็นซูชิไข่ม้วนนะไม่ใช่ไข่หวานนะ
อืม เวอร์มาก
เข้ากับได้
เข้ากับได้
ได้เลย
อันนี้เป็นปลา สุกแล้ว
ทูน่าสุกนะแม่
อือหือ
ดีนะเอาตรงไม่อวยไส้แตก
เดี๋ยวหลังสิก่อน
ชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละ5 บาท
มี5 บาทราคาเริ่มต้นที่5 บาท5 บาท10 บาท15 บาทแพงสุดเมื่อกี้ที่หนูเห็นประมาณ
20 บาท
20 บาท
ก็คือทูน่าที่กินไปเมื่อกี้
คือดีงามจริงๆอยากให้มาลอง
มาวังหลังก็ต้องกินลูกชิ้นปลาร้านดัง
และเมนูต่อไปนะแม่ เป็นลูกชิ้นปลาเวอร์หนูให้สถาปนาร้านนี้ว่าลูกชิ้นปลา กลิ่นกี มันเหมือนจริงๆเป็นยังไงได้ไหม
อืม
คือแม่ต้องบรรยายกับว่าความหนึบของตัวลูกชิ้นแล้วก็ด้วยความที่คุณลุงก็ทอดได้แบบว่าใช้ระดับไฟที่
มันจะนุ่ม พอดี
45 องศาเดซิเบลต่อชั่วโมงทำให้ได้ อู้ร้อนมากว่ะ ลูกชิ้นปลานี่ เป๊ะเวอร์อ่ะ
แต่ เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงนะมันจะแบบนุ่มๆหนึบ
มันอร่อยจริงแม่ร้านนี้อร่อยจริงหนูมาทุกรอบหนูก็ต้องซื้อทุกรอบเพราะว่าแฟนหนูบอกว่ามันเหมือนกลิ่นกีมาก
ๆอุ้ยข้าวด้งในตำนานเป็นแบบ ไข่ยุยี่แล้วก็มีหมูกรอบแล้วก็มีน้ำพริกแล้วก็มีน้ำซุปคล้ายๆ ข้าวต้มแห้งที่เรากินที่เชียงใหม่แต่อันนี้เขาแบบเป็นข้าวด้งคล้ายๆแบบ ข้าวอุด้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ประมาณนั้น
คนเดี๋ยวเราจะมากินข้าวด้งกัน ชิมเลยนะคะ อืม อุ๊ยหอมมากอ่ะ อืม ข้าวมันหอม
ความรู้สึกไงคะ
หอม
คือดีจริงนะแม่ดูดิ
หันหน้ามา
มีหมูกรอบหมูกรอบชิ้นใหญ่มาก อ่ะ
อืม
รสชาติของน้ำซุป
น้ำซุปคือดี
อืม
มันไม่เหมือนข้าวต้มแห้งนะทุกคน มันไม่เหมือนข้าวต้มแห้งนะมันจะเป็นอีกแบบรูปแบบหนึ่ง อืมอืม
โอเคไหมคะ
อืม อุ้ย
ยังไงล่ะ
มันปังอยู่นะแกแต่มันแบบ
เอาดีๆ
ไม่รู้จะกินอะไรมันเวอร์ไปหมดนะ
มันเยอะไปหมดแม่ก็คือมาเนี่ยแนะนำให้ใส่ชุดคลุมท้อง
ทำไม
ไม่ได้ว่ากลัวอ้วนนะแม่
อะไร
ขโมยของแล้วยัดเข้าไปในเสื้อ
อีดอก โอ้ย
ไม่คือเ
มันจะได้กินแล้วเราจะได้ไม่แน่นใช่ไหม
ราอยากจะบอกว่าที่ตลาดวังหลังอ่ะไม่ได้มีแค่ของกินนะคะที่นี่มียา มีเสื้อผ้าและที่สำคัญมีวัด สามารถเดินเชื่อมกับวัดได้ใครอยากทำบุญปล่อยปลาทำบุญสังฆทานต่างๆอ่ะคือสามารถทำได้เลยและที่สำคัญ
เออ everything
เขาบอกว่าที่นี่มันมีคาเฟ่ลับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เราจะไปไหมคาเฟ่ลับอ่ะ
หนูไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะแต่คือคนเคยแชร์
ไม่แต่เราก็ต้องหา
อ่ะ จริงเหรอแม่งั้นก็ต้องลองกันสิคะ
ใช่ปะ เฮ้ย มียัน
ร้านทำเล็บ
เออมียันร้านทำเล็บอ่ะเอาไงอ่ะ
เอาดีๆเวอร์
มีครบ แต่เรายังไม่ทำหรอก อุ้ยน่ารัก
แม่หนูตัวนี้น่ารักบอกแม่
อุ้ยน่ารัก200
ดีงามมากเลยราคาถูกเวอร์
ซื้อ
เอาดีๆนี่ว่านี่หนีมาไกลแล้วนะแต่
ทำไม
ใครคะ นิสามณีว่าล่อนวรทอง
ไปเดี๋ยว
โอ๊ย ในที่สุดเราก็มาเจอพี่นัทอีกครั้ง
<laughs>
แม่วันนี้หนูเหนื่อยมากเราหาคาเฟ่ลับไม่เจอเลยอ่ะหนูไม่รู้อยู่ตรงไหนจริงๆถามใครก็ไม่มีใครรู้แต่หนูคิดว่าต้องไปตรงนี้แน่เลยเนี่ย
ตรงไหน
ใช่ไหมแม่
เฮ้ย
คาเฟ่ลับมากเลยอ่ะ
เข้าเลย
แต่มันเหมือนจะเป็นคาเฟ่จริงๆนะเพราะมันมีป้ายร้าน
อะไร
เออ
โอ้แต่มันมีป้ายร้านจริงเอ๊ะ เอ๊ะหรือว่า
ไม่ใช่ไม่เข้าจริง
ยังไงล่ะ
แม่หนูไปปีนคาเฟ่ลับบ่เลือดออกแน่เลยนะว้าย ออกจริงๆอ่ะที่ไปตามหาคาเฟ่ลับ
อย่าหา
โอ้ยหนูจะเป็นลมต้องไปโรงพยาบาลศิริราชแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะไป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 
ไม่น่าปีนเลยอ่ะ
คาเฟ่เราไม่มีอยู่จริง หรือว่ามี
มีแต่รับราช
อุ้ยใครคือรับร้าน
นี่คือรับราชของหนู
แล้วหล่อนล่ะ คนนี้เป็นลุก
หนูเป็นลูก
<laughs>
และแล้วนะคะเราก็มาถึงร้านยาแล้วชื่อว่าร้านยาเพชรรัตน์นั่นนะคะจะมีป้ายใหญ่ๆเขียนว่าเพชรรัตน์เภสัช
เออ
หน้าร้านจะออกเป็นมูดโทนที่เป็นสีม่วงซึ่งบ่งบอกถึงสาวสวยๆอย่างเราตามมาค่ะ
โอ้
สิงโตมาก
ใหญ่มาก
ที่สำคัญที่นี่มี
มีอะไร
ยาจริง ยาถูก จริงแน่นอน100%
ไป
ไปเลย
ฟิล์ม อยากจะบอกว่าเข้าไปซื้อแล้วร้านยาร้านใหญ่มาก
ใหญ่มากบริการดีมากมีใบเสร็จกำกับยา
ใช
มีซ่องมีวิธีการรับประทานทุกอย่างถึงคุณจะซื้อแค่1แผง2แผง3แผงคือบริการที่นี่คือดีจริงๆ
มีทุกอย่างมีเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาปรึกษาได้มาแบบซื้อยามาซื้ออะไรที่นี่ได้แต่เราให้ดูบรรยากาศข้างในไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่า
เขาห้ามถ่ายนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าองค์กรเภสัชอย่างเงี้ยก็คือบางอย่างอาจจะต้องเป็นแบบว่าของที่มันเป็นความลับอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่สามารถถ่ายทำได้นะคะแต่ว่าฟิล์มก็เชื่อแหละว่า
อ่าฮะ
Transgender อย่างเราๆอ่ะจะต้องมียาที่กินแล้วถูกกับตัวเองกินแล้วรู้ว่าอันเนี้ยนะดีกับฉัน อยากจะฝากร้านนี้ไว้นะคะไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้อะไรจากสิ่งนี้แต่ว่าอยากให้มาซื้อยาที่นี่จริงๆค่ะเพราะถูกและดีที่วังหลังร้านเพชรรัตน์เภสัชยินดีต้อนรับค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันต่อ หุยเดี๋ยวเราจะมากินทองม้วนสด
นี่ไงไปตลาดมือสอง
หากินยากเหรออืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ฟิน
Feeling drunk, put your hands in the air. And if you feeling drunk, put your hands in the air. And if you feeling drunk, put your hands. Let's go! If you feeling drunk, put your hands in the air. And if you feeling drunk, put your hands in the air. And if you feeling drunk, put your hands in the air. And if you feeling drunk, put your
ตอนนี้ เรากำลังจะไปที่ตลาดน้อย ซึ่งที่ตลาดน้อยเนี่ยก็จะมี art gallery แล้วก็จะมีคาเฟ่ลับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ดังไหมนี่
อ๋อค่ะใช่เวอร์ตลอดเลย วันนี้เป็นวันของ denrada และพรุ่งนี้ก็บังคับว่าต้องเป็นวันของเด่นระดา
แหล มาก แหล่มากโอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ตลาดน้อยแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปคาเฟ่ลับๆที่ตลาดน้อยกันค่ะ วัยรุ่นเยอะปะ
วัยรุ่นเยอะมากแม่ดีนะที่เราไปวังหลังก่อนเพราะเราไปซื้อยาเพื่อความละมุน
อ่ะ
พอเราละมุนแล้วเราก็มาอ่อยวัยรุ่นอยู่อะไรนะนี่เรียกว่าอะไรนะ
ตลาดน้อย
ตลาดน้อยคาแคร์เวอร์
ใช่แต่คนเยอะมากเลยวันเนี้ย ฟิล์ม คาเฟ่ลับ
มันไม่หลับไปแล้วแม่คนเยอะมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะคนเยอะมาก
เยอะ มาก
ไม่รับแล้ววันนี้คนเยอะจริง
เยอะที่สุดไม่มีที่นั่งแล้วดูบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาสิแม่ตอนเย็นอ่ะ
เฮ้ย สวย อืม
แล้ว
แล้ววันนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เพราะว่าเหนื่อยมาก
เนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมฝาก
เหนื่อยเวอร์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของพวกเรา
กด Subscribe ใช่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะ พูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้พวกเรา3คนก็ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สรุปแล้วเป็นผัวจริงไหม
หัวอะไรล่ะแม่ดูกางเกงด้วย
ผัวสาวเหรอ <laughs>